คำทำนายกึ่งพุทธกาล ธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต การกำเนิดเกิดเมืองแห่งศิวิไล จงจำไว้อีกไม่นาน ภัยพิบัตินั้นกำลังถาโถมเข้ามา ดังนั้นบุคคลใด จะทานศีลภาวนา ขอให้มั่นซะ นั่นก็เรียกว่าให้เจริญภาวนาจิต ให้แนบสนิทกับลมหายใจ เมื่อระลึกได้ก็ดี เมื่อนั้นบุคคลผู้นั้นจะอยู่รอดปลอดภัย หรือถ้ารอดมาแล้วก็ยังมีสติสมประกอบอยู่ ดังนั้นขอให้ญาติโยมเชื่อกันว่า กรรมเมื่อให้ผลแล้ว มันจะยังให้ผู้นั้นแล ที่ได้สร้างกรรมไว้ ในอดีตต้องชดใช้ กงล้อแห่งธรรมนี้ กงธรรมจากนี้ได้เดินเข้ามาสู่ กำลังเข้าสู่หายนะ หมายถึงว่าอะไร ที่เกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่แล้ว ย่อมมีแต่วันเสื่อม มนุษย์กำลังเสื่อมด้วยศีลด้วยธรรม เมื่อคราใดมนุษย์นั้นเสื่อมด้วยศีลด้วยธรรม เมื่อผู้ทรงศีลไม่ตั้งมั่นในศีลแล้ว คุณธรรมทั้งหลายก็เสื่อมลง เมื่อมีความเสื่อมลงไป ในตามธรรมและศีลก็เรียกกันว่ามีการถูกเหลื่อมล้ำ การว่าถูกเหลื่อมล้ำหรือถูกกระทบมันก็จะบังเกิดขึ้น กงล้อของศีลเมื่อมันเสื่อมแล้วเรียกว่ากำแพงศีลมันเสื่อม เมื่อกำลังศีลมันเสื่อมก็ขอให้จงจำเอาไว้ ภัยก็ดี ที่จะเกิดขึ้นมันก็ย่อมเข้ามาได้โดยง่าย ดังนั้นสยามใดประเทศใดณที่แห่งใดเจริญในทานศีล มีการอธิษฐานจิตขอขมาขออโหสิกรรมอยู่นั้นแล ก็เรียกว่าพระแม่ธรณีจะยกแผ่นดินขึ้นมาให้สูงขึ้นเป็นเกาะเป็นแก่ง ดังนั้นในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าจะมีภัยขึ้นมา จึงบอกว่ายุคนี้ต่อไปนี้ มนุษย์นั้นจะล้มหายตายจากนั้นเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มเป็นก้อน และผู้ที่จะหลุดพ้นกรรมนั้นก็จะไปเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเช่นเดียวกัน ดังนั้นขอให้ญาติโยมสามัคคีกันไว้ กรรมอันใดในกรรมที่โยมทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นอาฆาต พยาบาทมาตร้ายต่อกัน ความไม่เข้าใจ ความมีอคติต่อใจแล้ว ขอให้ญาติโยมให้อภัยกันให้มาก การให้อภัยนี่แลคือการตัดวงจรแห่งกรรมได้อย่างสิ้นเชิง เพราะเมื่อโยมตัดอโหสิกรรมขอขมากรรม ไม่มีภัยต่อกันแล้ว การจะเจริญทาน ศีลภาวนา มันก็เป็นไปได้โดยง่าย หากไม่อย่างนั้นแล้ว แม้แต่ญาติโยมจะเจริญกรรมฐานเป็นร้อยปี ก็จักเป็นผลได้ยาก เพราะของโยมนั้นยังมีอคติ มีอกุศลอยู่ ดังนั้นแล้วเมื่อมีการกระทบกระทั่ง ขอให้ญาติโยมรู้จักการให้อภัย ให้ความเมตตาต่อกัน คนเมื่อเจริญเมตตาต่อกันมากๆ แม้บุคคลนั้นจะไม่มีโทสะ หรือโมหะ หรือโลภะมาก มันก็จะลดลงไปในตัวของมันเอง เพราะว่าอำนาจแห่งความเมตตานี้ เขาเรียกกันว่าไม่ถือสา ดังนั้นแล้วจึงบอกว่าทุกครั้งที่ญาติโยมจะเจริญพระกรรมฐาน ขอให้โยมมีสามสิ่ง ก็คือมีพระประจำกาย เสกพระเข้าตัว หรือเชิญสมเด็จเข้าตัว อันที่สองให้ใส่เสื้อเกราะเพื่อเป็นป้องกันภัย นั่นก็คือศีล สำรวมกาย วาจาให้มันตั้งมั่น อาวุธจะได้ขาดทิ้ง หรือห่างกายไป นั่นคือตัวสติตัวภาวนา เท่านี้มันจะคุ้มครองญาติโยมได้ ถ้ายังมีความมักมากอยู่ ยังขาดหิริโอตตัปปะอยู่ กรรมนั้นแหละจะเป็นผู้ให้ผล ดังนั้นสามอย่างที่ฉันจะบอกนี้ หากญาติโยมตั้งมั่นในศรัทธา โยมนั้นก็จะอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ยังไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียว หมายถึงว่าโยมก็จะช่วยเหลือคนอื่นเขาได้ด้วย เพราะผู้ใดเจริญมนต์ เจริญศีล มีภาวนา แม้ผู้อยู่ไกลก็ยังได้อานิสงส์อยู่รอดปลอดภัยไปด้วย เพราะว่ากงล้อแห่งธรรมจักร กงล้อแห่งธรรม ได้เคลื่อนที่มากึ่งยุคแล้ว เมื่อหันมาถึงกึ่งยุค มันจะเข้าสู่ยุคมืด เมื่อญาติโยมจะผ่านถ้ำ มันมีความมืดยาวนานแค่ไหน ในขณะที่มันอยู่ในยุคมืดนั้น หมายถึงว่าศีลธรรมมันเสื่อม ความมืดบอดมันก็ได้บังเกิดขึ้น อวิชชามันได้ปกคลุมในสิ่งนั้น คราวนี้มันจะออกไปได้ยาวนาน ที่รอดแห่งความมืดนี้ได้อย่างไร ก็ต้องผู้นั้นต้องจำศีล เหตุนี้แลฉันจึงอยากมาบอกทางหนึ่งทาง คือที่หลบภัยอย่างหนึ่ง แล้วก็หลบภัยที่แท้จริง ก็คือการเจริญอานาปานสติ การทรงสมาธิ ทรงญาณ ทรงฌาน ทรงธรรม ทรงศีล ให้บังเกิดขึ้น ณ สถานที่ใด มีการเจริญภาวนาจิต มีการสาธยายมนต์ มีการแผ่เมตตาจิต ย่อมปกคลุมปกครอง รัศมีกว้างขวางไป ไม่มีใครหนีกรรมธรรมชาติได้ แต่เมื่อเราหนีธรรมชาติไม่ได้ เราจะทำอย่างไร เราต้องสร้างภูมิป้องกัน สร้างภูมิจิตให้สูง ยกแผ่นดินขึ้นมา ยกจิตให้มันสูงมันพอ ยกได้ พอเข้าใจหลวงปู่ แต่ยกธรณีจะทำอย่างไร ยกแผ่นดินก็อธิษฐานต่อแม่ธรณี อธิษฐานเพื่ออะไร อธิษฐานจะขอใช้พื้นที่แห่งนี้ไปทำอะไร แล้วถ้าญาติโยมมีสัจจะความจริงใจพอ พระแม่ธรณีท่านรับทราบ นั่นมันเป็นหน้าที่ของท่าน ท่านจะยกเว้นไว้กับมนุษย์กลุ่มนั้น มนุษย์ผู้มัน ผู้มีศีลมีธรรม แล้วเมื่อคำทำนายที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพยากรณ์ไว้ เมื่อมาถึงกึ่งพุทธกาลหรือกึ่งแห่งศาสนา มนุษย์นั้นจะมีความชอกช้ำ ศาสนานั้นจะมีความชอกช้ำ ทุกอย่างนั้นมนุษย์ทั้งหลายนั้นจะเห็นผิดเป็นชอบ ดังนั้นถ้าโยมไม่ตั้งมั่นในศีล ทานและภาวนา ในศีลธรรมแล้ว ความเสื่อมก็ดี อวิชชาก็ดี มนต์ดำก็ดี จะเข้าหาตัวโยมได้ง่าย ฉันจึงบอกว่าโยมต้องมีสามอย่าง ก็คือการอาราธนาพระสมเด็จเข้าตัว คือระลึกถึงพระพุทธไว้ มีองค์ภาวนาก็ดี พุทโธธัมโมสังโฆก็ดี พุทธังสรณังคัจฉามิก็ดี อย่าลืมใส่เสื้อเกราะอยู่ตลอดเวลา ก็คือการใส่เสื้อเกราะทำยังไง ให้สำรวมกายวาจาใจ ให้ตั้งมั่นให้ศีล อันว่าปัญญานั้นเปรียบดังอาวุธ คือโยมมีสติ ระลึกถึงสองอย่างนั้นก็คือ พระพุทธ และก็ศีลที่โยมมีอยู่ ก็จะรวมแล้วเป็นพระรัตนตรัย จากคุ้มครองให้โยมนั้น อยู่รอดปลอดภัย แม้ว่าโยมจะทำการสิ่งใด โยมก็จะทำในสิ่งนั้นได้ อีกไม่นาน ผู้มีเมตตาธรรม ผู้มีบุญ จะออกมาช่วยค้ำจุนโลกใบนี้ เผยโฉมแต่ไม่เผยตัว ตามคำทำนายของหลวงปู่เทพโลกอุดร เจตนารมณ์แห่งพระสัทธรรมนั้น ท่านประสงค์ให้มนุษย์ผู้ใดก็ตาม เมื่อได้ทำความดีต่อสัตว์ ต่อบุคคลใด ต่อสิ่งใดก็ตาม เสร็จแล้วจงลืมเสีย ลืมคือไม่ยึดมั่นเอาไว้ว่า เราเป็นผู้ทำความดี ไม่ถือมั่นเอาไว้ว่า ความดีนั้นเป็นของเรา สมัยปัจจุบันนี้มักสอนกันว่า ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แต่นั่นแล ลูกหลานเอ๋ย วิสัยปุถุชน แม้ที่เป็นคนแล้ว อดไม่ได้ดอกที่จะไปยึดมั่นถือมั่น แม้จะฟังคำสอนบ่อยครั้งสักเพียงใด หลวงปู่ใหญ่จึงขอให้ลืมเสีย เมื่อครั้งทำความดีต่อผู้อื่นแล้ว แต่ถ้าว่าหลวงปู่ใหญ่ขอให้จดจำอย่างมั่นคงไว้ อย่าได้ลืม เมื่อมีผู้ใดก็ตามทำความดีต่อเรา เมื่อเราไม่ลืม ระลึกอยู่เสมอ ถึงความดีของผู้อื่นที่ส่งผลดีต่อเรา ทั้งโดยตรง โดยอ้อม นั่นได้ชื่อว่า เราเป็นผู้ประเสริฐ คือมีความกตัญญู นอกจากไม่ลืมเสีย ระลึกนึกถึงอยู่เสมอแล้ว ต้องหมั่นทดแทนตอบแทน พระคุณท่านตลอดไปด้วย ทดแทนคือให้อุปการะคืนแก่ท่าน ตอบแทนคือกระทำความดีแทนท่าน หรือสืบต่อจากท่านเรื่อยไป นั่นแหลได้ชื่อว่ากตเวที กล่าวความดีต่อผู้อื่นให้ลืมเสีย ไม่ต้องสำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นผู้มีพระคุณต่อเขา ใครทำความดีแก่เรา เราจำไว้ไม่มีลืม หมั่นเพียรทดแทนตอบแทนตลอดเวลา เราจะเป็นผู้ประเสริฐไร้ทุกข์ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดไป มีความสุขเพราะเราจะไม่ผิดหวัง ไม่เสียใจ เมื่อไม่มีใครมาทดแทนตอบแทนความดีที่เราทำ มีความเจริญรุ่งเรืองกตัญญูกตเวที เป็นสุดยอดแห่งคนดีที่หาได้ยาก ใครๆก็จะไขว่คว้า ควานหาเราไปร่วมงานด้วย ร่วมชีวิตด้วย ร่วมบุญด้วย เพราะเราเป็นคนดีที่ไว้วางใจได้ จักไม่ทรยศต่อใครๆ ให้เป็นที่หวาดระแวงอย่างแน่แท้ โชคลาภอันดี ก็จะล้อมรวมเข้ามาหาเราอย่างไม่จากจรไปไหนอีกเลย เพราะโชคลาภนั้นรักและพึงพอใจถึงที่สุด ที่จะอยู่กับคนดีที่หาได้ยาก นั่นคือคนกตัญญูกตเวทีนั่นแล บุญที่เราทำไว้ดีแล้ว ด้วยทานศีลภาวนาครบถ้วนสมบูรณ์ เรียกได้ว่าบุญกิริยา พอทำเสร็จก็ถือเป็นบุญ เป็นปัจจัยเป็นเสบียง ทำให้เกิดพลังงานทิพย์จากจิตวิญญาณ ให้ดำเนินไปสู่ความสำเร็จตามที่ตั้งประสงค์ไว้ แต่การจะไปสู่ผลสำเร็จตามเป้าหมายได้ ต้องมีกรรมแต่งด้วยนะลูกหลาน กรรมแต่งก็คือการลงมือลงแรงกระทำ ไม่ใช่หวังเอาจากแรงบุญอย่างเดียว เพราะแรงบุญนั้นเป็นแรงทิพย์ทางใจ แรงทิพย์นั้น จะช่วยเราได้ก็ต่อเมื่อ มีแรงจากการลงมือทำของจริงนำหน้า กรรมแต่งอย่างเดียว ขาดแรงบุญมาหนุนส่งก็ช่วยไม่ได้ มีบุญอย่างเดียว แต่ขาดแรงกรรมมาเป็นตัวกระทำนำหน้า ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน ทุกสองอย่าง ทั้งสองต้องมาประกอบกันเข้าด้วยกัน อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ เรียกว่าบุญธรรมกรรมแต่ง จึงจะช่วยให้สำเร็จได้ ณลูกหลาน ธรรมเทศนา หลวงปู่เทพโลกอุดร